อ่ะเดี๋ยว confirm งานให้พี่หน่อยนะหนึ่ง
ได้ครับได้ ฮัลโหลครับคุณกฤตตระตะครับ
ฮะกึดอะไรนะ
ไม่ใช่
ขอฟัง
สวัสดีค่ะคุณกิตตลนนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะเอาของส่งไปให้แล้วนะคะค่ะเดี๋ยวก็ได้รับแล้วค่ะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆอ่านค่อยๆอ่าน
ฮัลโหลครับคุณตรึกปตีป่ะครับ
เอาไม่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณติมปตีนะคะอ๋อตอนนี้น้ำท่วมอยู่ค่ะช้านิดนึงนะคะค่ะ
ได้เมื่อไหร่อะครับ
อ๋อค่ะประมาณสองสามวันค่ะค่ะขอบคุณค่ะ <coughs> เอาใหม่ค่อยๆอ่านจ้ะค่อยๆอ่านนะจ๊ะ
ครับรีคาวอน
รีคอนอะไรนะครับ
ระนะหรือเปล่าครับผม confirm order ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณลินควันนะคะ
ครับ
ตอนนี้ของเข้าไปแล้วค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะลูกค้าได้แล้วเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เหมือนกูต้องต้องโทรเองไหมเนี่ยฮะชื่อสุดท้ายแล้วนะห้ามพลาดนะเข้าใจไหม
ได้ ผมอ่านได้แน่นอนมั่นใจ
เออ
เอ่อฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณระหรือใช่ไหมครับผม
ฮะ ใครนะครับ
อะไรเราไม่ใช่
อ้าว
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณระรอนรันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะจาก Yongkee นะคะโทรมา confirm ค่ะ สินค้าได้แล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะ จบแล้ว เหมือนพูดคนเดียว
ครับ